บรรยากาศตอนเย็น ฝนสิตกอีกแล้ว อันนั้นพารวยอยู่พี่ น้องเพิ่นสิเอาข้าวโพดไปให้งัวอาหารเหลือ ไง เอาอาหารเหลือมาให้ลูกสาว ของฝาก ย่างใส่คนดีปานหยัง เอาข้าวโพดให้มัน บู แซ่บปานหยัง สิดมเฮาปะจ๊ะ เป็นพิเศษ
เขาจะถึง เขาเหีย ยังทุกอย่าง
เอาถุงเก็บ
แตกเบิด งัวผม นี่เขาทำของเรื่องงัวตัวนี้
บ่ม่วน แซ่บบ่ แซ่บบ่ ถุงก็เก็บเด้อ ถุงอาจจะไปถิ่ม แซ่บอยู่บ่พารวย เขาหนึ่ง ข้าวเหนียวหนึ่ง กินบ่หมด กินบ่หมดก็อย่าเอาถิ่ม พารวยมักผัก ผลไม้ หลากไม้ เปลือกผลไม้ทุกชนิด หวานๆ แม่นแต่มัก <laughs> เริ่มกินเขา คือช้างเนาะ กินเหมือนช้าง
เอาเหี้ยกินด้วยครับ
ใบตองเขาไว้ห่อขนม
ใบตองห่อขนมก็กิน
บางในเพิ่นเล็มกินอันเขาก็มี เขามันเหี่ย เด้ กินคักอีหลี
กินเรียบ
มันสิกินคือคนตัวนี่ คะแนนแต่อันแต่งผ้าขาวมาให้เพิ่นจักผ้าหนึ่ง
มันเรียกกินหมดเลย เคยบ่
หัววัดบ่นี่ <laughs> มันอยู่ในวัด
แต่ว่ามันมีสีสันกันเลยเด้อ เห็นบ่จ่อย
ๆ กินหลายๆ แน่สิได้อ้วน
ฉีดยาก็ฉีดแล้ว
เบิดแล้วเด้อ อย่าสิแนมๆ เด้อบัดนี้ อยากกินหญ้าพุ่นน่ะ แต่เวลาเพิ่นมีลูกเพิ่นดื้อคือหยัง โหดหลาย แซ่บคัก ผู้อื่นก็บ่กินคือเพิ่นดอก อันคือมันคือบนยางน้ำแม่เพิ่น มันคือมันยางน้ำเขา ไปหากินน้ำบ่หัวแม่นี่ อากาศดีคัก นกขึ้นหลายแถวะ
ท้องนี่
ถ้ารวยมันสิออกไปบ่ได้ป่ะ ไปจับมันมาหยัง ถ้ารวย มันมักไปหาตัวต่อไปบ่ได้พารวยเพิ่นน่ะ
ไปถึงว่ามันเจ้า
ไปบ่ได้ มาตั้งพี่ สันติกลางคืนมา
เห็นไหม
มาพี่มา ปักลักกับมาปักตั้งแต่เริ่มแต่มองนี้เนาะบ่เริ่มแต่มองพุ่น
เขาอยู่เขาวันหนึ่ง เล็กหน่อยกับสาวหน่อย ก็เล็กหน่อยสองตัว
นกสีขาวนี่ก็หลายดีกัน มันดีได้มีนกมันจะมากิน
เล็ก
กินหยังในตัวหัวไห้นะ
เอากินอะไรกินยังไงเนี่ย เอาเห็นไหม